ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA หนึ่ง ตุลาคมพุทธศักราช สองห้าหกห้า ถึง สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองห้าหกหก นายพัฒนามิรัตนไพรตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทรายสะทอง ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านดอนเสาโฮง ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์วิชาเอกการสอนประวัติศาสตร์ ภาระงานปฏิบัติหน้าที่การสอนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูผู้สอนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายและหน้าที่พิเศษ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทรายสะทอง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานบริหารบุคคล และกลุ่มงานบริหารทั่วไปของโรงเรียนบ้านโนนทรายสะทอง ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่งการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สองด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สามด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้านายพัฒนา มิรัตนไพร ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณครับ